สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ อ๋อสำหรับคลิปนี้ครับ พามาชมวัวลูกผสมนะครับ เป็นผลงานของ เค เอฟ สามสิบเอ็ด ครับ เกิดจากแม่แบงกัสนะครับ เกิดจากแม่แบงกัสเลยนะครับ เดี๋ยวดูลูกก่อนครับนี่ ก็เคยมาถ่ายประจำนะครับตัวนี้ กระดูกหนังหนานะครับ สีแดงกับแม่สีดำครับ แม่เป็นกัดสีดำ ดู กระดูกใหญ่มากครับ ตำแหน่งหางก็ดีครับตัวนี้ โน่นครับ เป็นแม่ครับนู่น แม่สีดำครับ แม่สีดำหลังตรงนะครับ มาใส่กับ เค เอฟ สามสิบเอ็ด ก็ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ ตำแหน่งหาง ตำแหน่งหางทำได้ดีครับ บันท้าย ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ดูข้อขาแข็งแรงดีนะครับ หูสั้น สไตล์เขาครับ เค เอฟ สามสิบเอ็ด อยากได้กระดูกที่ใหญ่หนังที่หนา ครับ ก็อยู่ที่แม่ด้วยนะครับ แม่ส่งลูกดีก็ก็ดีครับ ก็เหมาะในแม่ที่มี รูปร่างที่สูงๆนะครับ อยากจะ ได้หนังหนากระดูกที่ใหญ่นะครับ ความลึกนะครับ เขาก็ตอบโจทย์ได้ดี เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับนี่ บันท้าย บันท้ายถือว่าทำได้ดีครับ แม่กัดก็ตูดท้ายไม่ค่อยจะดีครับ สองสายพันธุ์ ก็ฝากไลค์ก็แชร์ครับให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มนะครับช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์ม แล้วก็ TikTok JK เกษตรฟาร์มนะครับ เป็นกำลังใจครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อ มีกำลังใจในการถ่ายคลิปนะครับนี่ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป ลงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่ครับนี่ ก็ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองแล้วนะครับ ก็เป็นแม่วัวแล้ว เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับ มาช่วงนี้ก็ร้อนแรงมากครับ ผลงานที่โดดเด่นในการที่ส่งลูกครับ ส่งลูกก็ในตลาด มีความต้องการสูงครับสำหรับสายพัฒนานะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ชอบวัวสไตล์ไหนเราก็ เลี้ยงในสไตล์แบบนั้นนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ